สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 151 ก้าวกระบี่พุ่งออกไป ในตอนที่ชิงชื่อไปหลบเศษกระบี่เหล่านั้นจางลั่วเฉินไม่ได้หลบแต่บุกเข้าไปหาชิงชื่อไปแทน มังกรเงาคชสารฝ่ามือมังกรเงาคชสารกระบวนท่าที่ 4 ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงยุทธขั้นวิญญาณระดับต่ำแต่ว่าอานุภาพที่แสดงออกมานั้นกลับพอๆกันกับเพลงยุทธขั้นวิญญาณระดับกลางเลย ร่างของจางลั่วเฉินเหมือนกับแบ่งออกเป็นสองร่างและพุ่งไปหาชิงชื่อไปทั้งซ้ายและขวาเงาที่อยู่ด้านซ้ายใช้กรงเล็บมังกรเงาที่อยู่ทางขวาตบฝ่ามือคชสารออกมาแย่แล้วชิงชื่อไปมองเห็นจางลั่วเฉินพุ่งเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนไปแล้วพยายามโคจรลมปราณออกมารับมือนิ้วทั้งห้าของเขากำแน่นและโจมตีออกไป ตุ้มฝ่ามือและหมัดปะทะเข้าด้วยกัน ฝ่ามือมังกรคชสารที่จางลั่วเฉินแสดงออกมากับชื่อชิงไปที่ฝืนออกหมัดออกมารับไว้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าชิงชื่อไปไม่สามารถต้านทานฝ่ามือของจางลั่วเฉินได้ จากการโจมตีจากฝ่ามือนี้ทำให้ชิงชื่อไปก็อักเลือดออกมาแล้วร่างก็ลอยออกไปแล้วตกลงไปด้านล่างเวทีประลองตำหนักจินเฟิงมีความสูงกว่า80 เมตรหากว่าชิงชื่อไปไม่ได้บาดเจ็บก็คงสามารถใช้ท่าเท้าเมคามรกตแล้วลงไปที่พื้นได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้เขาไม่เพียงแต่บาดเจ็บเท่านั้นเขายังไม่สามารถแสดงท่าเท้าเมคามรกตออกมาได้อีกด้วยหากว่าตกลงไปจะต้องบาดเจ็บหนักแน่หรืออาจจะถึงขั้นตายเลย เพื่อเอาชนะชิงชื่อไปจางลั่วเฉินถูกเศษกระบี่เข้า2อันและบาดเจ็บเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาก็ยังรีบกระโดดลงไปจากยอดตำหนักเพื่อไปช่วยชิงชื่อไปเพราะว่ายังไงจางลั่วเฉินก็ไม่ได้เกลียดชิงชื่อไปกลับกันเขากลับรู้สึกว่าชิงชื่อไปเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยและในตอนสุดท้ายจางลั่วเฉินก็จับแขนเสื้อชื่อชิงไปไว้ได้ทำให้ชื่อชิงไปตกลงมาช้าลงจากนั้นไม่นานก็มีเสียงดังแควกดังขึ้นเป็นเสียงแขนเสื้อที่ขาด ตูมชื่อชิงไปตกลงไปในสระน้ำทำให้มีน้ำกระจายสูงขึ้นกว่า6 เมตร จางลั่วเฉินตกลงไปที่ผิวน้ำเท้าเขาเหยียบไปบนขอนไม้อันหนึ่งแล้วมองไปที่แขนเสื้อในมือจากนั้นก็มองไปที่ผืนน้ำตอนสุดท้ายจางลั่วเฉินได้ช่วยเขาลดแรงปะทะลงไปไม่น้อยแล้วและยังมีน้ำในการลดแรงปะทะอีกเขาน่าจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ไม่เพียงแค่จางลั่วเฉินเท่านั้นอัจฉริยะหนุ่มคนอื่นๆก็เคร่งเครียดมากหากว่าชื่อชิงไปตกลงมาตาย แล้วข่าวนี้แพร่ออกไปคงเป็นเรื่องตลกอย่างใหญ่หลวงเลยแน่นอนว่าทุกคนชื่นชมจางลั่วเฉินมากเห็นชัดๆว่าเอาชนะชิงชื่อไปได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่สนในการบาดเจ็บของตัวเองและไปช่วยชื่อชิงไปคนมีน้ำใจแบบนี้ทำให้คนชื่นชมมากตอนนี้บรรดาคนที่ก่อนหน้านี้ดูถูกจางลั่วเฉินไว้ล้วนพากันเปลี่ยนความคิด ควับทันใดนั้นชิงชื่อไปก็พุ่งขึ้นมาจากบริเวณที่ห่างจากจางลั่วเฉินไม่ไกลแล้วตะโกนออกมาเสียงดังว่าข้ายังไม่แพ้ควับระหว่างนิ้วของชิงชื่อไปหนีบกระบี่หักที่เย็นเยือกเอาไว้แล้วโคจรลมปราณพางดีดนิ้วลงไปทำให้กระบี่หักเล่มนั้นพุ่งมาที่จางลั่วเฉินกระบี่หักท่อนนั้นก็คือปลายกระบี่ที่ก่อนหน้านี้ชิงชื่อไปหักไป ตอนนั้นเขาโยนกระบี่ลงไปในสระน้ำตอนนี้เขากลับไปเก็บปลายกระบี่ขึ้นมาใช้เป็นอาวุธลับ ระยะห่างที่ใกล้ขนาดนี้ยังไงก็ไม่สามารถหลบได้พ้นจางลั่วเฉินทำได้แค่เพียงหลบให้มากที่สุด ชึก ปลายกระบี่ครึ่งฉือทิ่มเข้าไปที่อกของจางลั่วเฉินเลือดสดๆที่ไหลทะลักออกมาจากร่างกายผมของชื่อชิงไปสยายอยู่ในสระน้ำแล้วก็แหงนหน้าหัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> ข้าต่างหากที่เป็นผู้แข็งแกร่งอายุน้อยอันดับหนึ่งในรุ่นนี้จางลั่วเฉินเจ้าจะมีแรงสู้อีกไหมแววตาของจางลั่วเฉินจ้องไปที่ชิงชื่อไปอย่างซับซ้อนในแววตาก็แสดงความมุ่งมั่นออกมาเขากัดฟันแน่นแล้วกางแขนออกปราโลหิตในร่างกายของเขาทะลักออกมาจากแผลจางลั่วเฉินโคจรปราโลหิตที่เข้มข้นในร่างกายแล้วสร้างก้าวกระบี่ออกมาปลายกระบี่ที่ทิ่มลงมาด้านล่าง ด้ามกระบี่อยู่ด้านบนแล้วกระบี่ทั้งเก้าโคจรไปรอบๆจางลั่วเฉินชิงชื่อไปมองไปที่จางลั่วเฉินอยู่ตรงหน้าแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปจากนั้นรีบโคจรลมปราณใช้เพลงยุทธประเภทป้องกันออกมา ควับกระบี่โลหิตทั้งเก้าเล่มรวมกันเป็นอันเดียวนิ้วของจางลั่วเฉินชี้ไปด้านหน้ากระบี่โลหิตเล่มนั้นก็เหมือนกับเป็นแสงโลหิตพุ่งไปด้านหน้าแล้วทำลายลมปราณของชิงชื่อไปจนพินาศย่อยยับ ชึก กระบี่โลหิตพุ่งทะลุร่างชิงชื่อไปไปอย่างแรงทำให้ร่างของชิงชื่อไปลอยออกไปกว่า10 เมตรแล้วร่างก็ไปปะทะเข้ากับด้านบนของภูเขาจำลองมีเสียงตกลงมาที่พื้นดังขึ้นมือทั้งสองข้างของชิงชื่อไปกุมไปที่แผลที่ท้องแล้วร่วงลงมาด้านล่างของภูเขาจำลองจากนั้นก็หมดสติไป ทุกคนล้วนคาดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วพากันตกตะลึงไปหมดสุดท้ายแล้วจางลั่วเฉินก็ยังคงชนะอยู่ดีโดยเฉพาะตอนสุดท้ายจางลั่วเฉินกลับสามารถใช้ปราโลหิตสร้างกระบี่ออกมาได้ถึง9เล่มแค่กระบวนท่าเดียวก็สามารถเอาชนะชิงชื่อไปได้แล้ว หากว่าจางลั่วเฉินใช้กระบวนท่านี้ตั้งแต่แรกเกรงว่าชิงชื่อไปคงแพ้ไปนานแล้ว สร้างกระบี่โลหิตได้9เล่มเลือดแบบนี้นับตั้งแต่อดีตมามีน้อยมากจะไม่ให้คนเคารพคงไม่ได้แล้วท่าป่าลินสู้กล่าวออกมาเฉินเทียนสู้กล่าวว่าตอนแรกจางลั่วเฉินคงไม่อยากแสดงท่าไม้ตายของตัวเองออกมาแต่ว่าเขากลับคิดไม่ถึงว่าชิงชื่อไปที่ใจกว้างและสง่างามผ่าเผยมาโดยตลอดกลับมาลอบโจมตีเขาดังนั้นสุดท้ายจางลั่วเฉินจึงโจมตีออกไปด้วยความโมโหไม่ได้คิดอะไรมากมายเขาถึงได้รวมกระบี่ทั้ง9เล่มออกมาแล้วแสดงออกไป ตอนนี้ทุกคนภายในตำหนักจินเฟิงล้วนไม่สามารถสงบใจลงได้ในใจล้วนตื่นเต้นมากโดยเฉพาะกระบวนท่าสุดท้ายของจางลั่วเฉินนั่นมันน่าอัศจรรย์มากก้าวกระบี่พุ่งออกไปใครจะไปต้านทานได้กันขนาดชิงชื่อไปยังแพ้ แน่นอนว่าจางลั่วเฉินได้เป็นอันดับที่1ของงานชุมนุมกระบี่อย่างสง่าผ่าเผยพรสวรรค์ที่จางลั่วเฉินแสดงออกมาแม้แต่องค์หญิง13ที่ก่อนหน้านี้รังเกียจจางลั่วเฉินยังตกใจจนพูดไม่ออกจางลั่วเฉินโคจรลมปราณแล้วดันกระบี่ที่แทงอยู่ในร่างกายออกมามีเสียงดังเคร่งดังขึ้นเป็นเสียงกระบี่ที่ชุ่มไปด้วยเลือดตกลงบนที่พื้น จากนั้นจางลั่วเฉินก็สกัดชีพจรบริเวณบาดแผลเอาไว้แล้วก็รีบกินยารักษา พอบาดแผลดีขึ้นแล้วจางลั่วเฉินก็มองไปที่ชิงชื่อไปที่ถูกคนหามออกไปแล้วส่ายหัวเบาๆในแววตาก็ฉายแววผิดหวังจางลั่วเฉินไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่ประโยคเดียวแล้วก็เดินออกไปจากตำหนักจินเฟิงพี่จางตอนนี้ท่านยังไปไม่ได้เฉินเทียนซูเดินมาที่ด้านหน้าของจางลั่วเฉินแล้วมองไปยังองค์หญิง13พลางกล่าวเสียงต่ำออกมาว่า ตอนนี้ท่านเป็นอันดับหนึ่งของงานชุมนุมจำเป็นต้องสู่ขอองค์หญิง13จางลั่วเฉินกล่าวว่าที่ข้ามาเข้าร่วมงานชุมนุมกระบี่ไม่ได้เพราะอยากจะสู่ขอองค์หญิง13เฉินเทียนซูยิ้มแย่ๆออกมาแล้วกล่าวว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรท่านก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วหากว่าท่านไม่สู่ขอองค์หญิง13ก็เท่ากับว่าไม่ไว้หน้าท่านอ๋องประเทศเชียนสุย หากว่าราชวงศ์ประเทศเชียนสุยต้องเสียหน้าพวกเขาจะยอมปล่อยท่านไปงั้นหรือ ถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่ท่านเลยทั้งประเทศบินอู่เกรงว่าจะต้องล่มสลายลงภายในคืนเดียว เฉินเทียนซูเพิ่งจะกล่าวจบ ตูมบนอากาศมีเสียงดังขึ้นมาบนท้องฟ้าที่ห่างจากพื้นดินไป200 เมตรมีอักษรค่ายกลสีม่วงปรากฏออกมาจากแสงกระพริบของอักษรค่ายกลก็มีตึกหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ในอากาศราวกับเป็นตำหนักของเซียน อ๋องเชียนสุยสวมชุดคลุมสีทองและขุนนางอีก10 คนล้วนยืนอยู่ที่ตึกเฟยเทียน แล้วมองลงมาเบื้องล่างไอที่แข็งแกร่งปกคลุมไปทั่ววังหลวงอัจฉริยะที่อยู่ด้านล่างตอนนี้ถึงได้รู้ว่าที่แท้อ๋องเชียนสุยและบรรดาบุคคลสำคัญทั้งหลายล้วนกำลังมองงานชุมนุมนี้มาโดยตลอดบนร่างของอ๋องเชียนสุยมีแสงสีทองแผ่ออกมาทำให้คนรู้สึกกดดันเขาจ้องไปที่จางลั่วเฉินที่ยืนอยู่ด้านล่างอย่างอารมณ์ดีมากแล้วกล่าวว่า ทุกวันนี้มีอัจฉริยะเกิดมาไม่ขาดสายและก็ล้วนแต่ยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆจางลั่วเฉินเจ้าเอาชนะอันดับหนึ่งของประเทศเชียนสุยอย่างชิงชื่อไปไปได้ข้าเห็นว่าเจ้าดูมีอนาคตเจ้าคิดจะมาสู่ขอองค์หญิง13เมื่อไหร่ อัจฉริยะอย่างจางลั่วเฉินอนาคตจะต้องสามารถเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งมากแน่ๆอ๋องเชียนสุยไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่จะต้องเอาเขาเข้ามาเป็นคนของตัวเองให้ได้แน่นอนว่าจางลั่วเฉินไม่มีทางสู่ขอองค์หญิง13แน่นอนแต่ว่าคำพูดนี้เขาไม่สามารถพูดออกไปได้หากว่าพูดออกไปจะต้องทำให้อ๋องเชียนสุยโกรธมากไม่เพียงแต่จะส่งผลร้ายต่อเขาเท่านั้นยังเป็นการทำร้ายคนสำคัญของเขาอีกด้วย จางลั่วเฉินยืนตรงและกุมมือไปทางอ๋องเชียนสุยแล้วกล่าวมาเสียงนิ่งว่ากล่าวอย่างไม่ปิดบังเลยว่าข้ากับองค์หญิง13มีความเข้าใจผิดกันอยู่ไม่น้อยและองค์หญิง13เองก็ไม่ชอบข้าหากว่าแต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันจริงๆเกรงว่าจะไม่ค่อยเหมาะสม จากนั้นจางลั่วเฉินก็กล่าวอีกว่าในเมื่อท่านอ๋องดูงานชุมนุมกระบี่มาโดยตลอดก็น่าจะรู้ว่าข้าไม่ได้อยากเข้าร่วมงานชุมนุมนี้แต่กลับถูกบีบให้ต้องลงมือจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่ข้ามาเข้าร่วมประลองในวันนี้ไม่ใช่การสู่ขอองค์หญิง13แต่เป็นการขอเข้าพบท่านอ๋อง หวังว่าท่านอ๋องจะสามารถส่งกองกำลังไปช่วยเหลือประเทศวินอู่ได้บ้างหากว่าท่านอ๋องสามารถช่วยเหลือประเทศวินอู่ข้าจะซาบซึ้งในบุญคุณนี้อย่างมาก ได้ยินที่จางลั่วเฉินกล่าวในใจของหนิงซ่างซูก็คิดว่าเจ้าหนุ่มนี่ยั่วโมโหท่านอ๋องแล้วหนิงซ่างซูรู้ชัดกว่าทุกคนว่าอ๋องเชียนสุยไม่ได้อยากจะรู้จุดประสงค์ที่จางลั่วเฉินมาร่วมงานประลองในครั้งนี้อ๋องเชียนสุยแค่อยากจะได้จางลั่วเฉินมาเป็นลูกเขยแล้วดึงอัจฉริยะหนุ่มคนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรการที่จางลั่วเฉินปฏิเสธอ๋องเชียนสุยก็สมควรตายอัจฉริยะคนหนึ่งหากว่าไม่สามารถเอามาเป็นพวกของตัวเองได้ทางที่ดีที่สุดก็คือจัดการเขาซะต้องรีบฆ่าอัจฉริยะคนนี้ก่อน อ๋องเชียนสุยแสดงออกมาอย่างสงบมากบนใบหน้ามองไม่เห็นอารมณ์เปลี่ยนแปลงอะไรเลย พลางยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าได้ยินหนิงซ่างซูกล่าวมาถึงความลำบากของประเทศปินอูมาก่อนและก็เข้าใจจิตใจของเจ้ามากขอแค่เจ้าสู่ขอองค์หญิง13เจ้าก็จะเป็นเขยของประเทศเชียนสุยถึงตอนนั้นประเทศซื่อฟางก็ไม่กล้ามาโจมตีประเทศปินอูอีกเจ้าคิดว่ายังไง ดูเหมือนอ๋องเชียนสุยจะกล่าวมาอย่างนิ่งๆแต่ว่ามีแค่บรรดาขุนนางใหญ่เท่านั้นที่รู้ว่าอ๋องเชียนสุยกำลังให้โอกาสรอดสุดท้ายกับจางลั่วเฉินจางลั่วเฉินเองก็รู้ดีว่าผลจากการปฏิเสธอ๋องเชียนสุยจะเป็นยังไงเขารู้สึกกดดันมากเขาสามารถไม่สนใจชีวิตของตัวเองได้แต่ว่ากลับไม่สามารถไม่สนใจชีวิตของคนสำคัญของเขาได้ จางลั่วเฉินมองมาที่องค์หญิง13พลางส่ายหัวหากว่าตอบรับการสู่ขอองค์หญิง13ก็คงเป็นการฝืนใจของตัวเองและในตอนที่จางลั่วเฉินกำลังตัดสินใจตอบนั้นฮวงเยียนเฉินก็ลอยมาจากชั้นที่3ของตำหนักจินเฟิงผมสีน้ำเงินของนางผิวสวยราวกับน้ำตก ร่างกายอรชรผิวขาวราวกับหิมะ และมีหน้าตาที่งดงามมาก นางเดินไปที่จางลั่วเฉินแล้วยิ้ม จากนั้นฮงเยนเฉินก็จ้องไปที่อ๋องเชียนสุยแล้วกล่าวว่า ท่านพ่อจริง ๆ แล้วปัญหาของประเทศบินอู่เป็นข้าที่สร้างขึ้น องค์ชายฮั่วซิงของประเทศซื่อฟางจางลั่วเฉินไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่ว่าข้าเป็นคนฆ่า ดังนั้นความลำบากของประเทศบินอู่ท่านพ่อยังไงก็ต้องช่วยเหลือ พอเห็นฮวงเยนเฉินปรากฏตัวออกมา ทุกคนในสนามล้วนตกตะลึง ในหัวของพวกเขามีความคิดหนึ่งออกมาว่า หรือว่าองค์หญิงเยียนเฉินเองก็ชอบจางลั่วเฉินและอยากจะแย่งคู่หมายของน้องสาวตัวเอง องค์หญิงเยียนเฉินมีนิสัยแข็งกร้าวมาตลอด ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่ 151พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย สุดท้ายแล้วจางลั่วเฉินก็ชนะมาจนได้ ชิงชื่อไปนึกว่าจะเป็นคนดีนะ ที่แท้ก็นะ ก็อย่างที่เห็นกัน เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามกันในตอนหน้านะครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ